ผมขอตั้งฉายารองเท้าวิ่งคู่นี้ว่า Nimbus 1080 บอนไดแผ่นดินใหญ่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บวิเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเรียกว่า Unbox นะครับ Preview หรือว่ารีวิวนิด ๆ ด้วยแล้วกันนะครับ ของรองเท้าวิ่งจีนอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับ แผ่นดินใหญ่นะครับ ได้ยินชื่อแล้วใช่ไหมครับว่าฉายามันชื่อว่าอะไรนะ ก็เพราะว่ามันเป็นรองเท้า Max Cushioning หรือว่าเป็นรองเท้าสาย Support เรียกว่าเป็นรุ่นท็อปใน line up ของเขาเลยนะครับ นั่นก็คือ อยู่ในกล่องนี้แล้วเคาะทำไมวะ <laughs> แบรนด์ Anta นั่นเองนะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดใน line up ของเขาเนี่ย เนื่องจากว่าตอนเนี้ยที่ในช็อปนะครับช็อปไทยรวมไปถึงใน Shopee ใน Lazada ที่เพื่อนๆซื้อกันเนี่ย มันจะเป็น PG7 นะครับ PG7 ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ จาก line up เนี่ยจะมีอยู่ 3 รุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปเลยคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันอ่ะกล่องมาเป็นแบบนี้นะครับ กล่องมาเป็นแบบนี้นะครับเวลาเปิดลักษณะนี้ แล้วก็ยกขึ้นมา กล่องมันทำเก๋นะ นี่โอ้โหจะเอื้อมไปถึงไหนวะ นี่อยู่ในนี้แล้วอ่ะมาดูกันเลยว่ามันคืออะไรนะครับ และนี่ก็คือ ถอดกระดาษออกก่อน และนี่ก็คือ Anta PG7 Ultra อ่ะงงไหม Anta Ultra อะไรเนี่ยPG7 นะครับ PG7 Anta Ultra นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นท็อปสุดซึ่งยังไม่มีจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ สงสัยไหมว่าผมได้มายังไงก็ต้องขอขอบคุณครับพี่นนท์นะครับ พี่นนท์นะครับเป็นแฟนเพจของผมนะครับ แกไปที่จีนมาไปเที่ยวที่ประเทศจีนหรือไปทำงานไม่รู้แหละเนาะไปเมืองจีนมาแล้วก็ไปช็อปที่เซี่ยงไฮ้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วแกก็จัดตัวนี้มานะ แล้วก็ส่งมาให้ผมลองดูลองใช้ลองรีวิวดูนะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังเลย แน่นอนผมเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆคงคุ้นเคยอยู่แล้วละครับว่ามันจะมี PG7 ที่เป็น Travel อะครับ ซึ่งเต็มเลยนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณรวมโค้ดส่วนลดรวมอะไรแล้วเนี่ยก็น่าจะประมาณพันกลางๆมั้ง1,500 1,600 1,700อะไรประมาณนี้นะ ผมไม่แน่ใจเนาะผมว่าไปลองในช็อปที่ซูเปอร์สปอร์ตมาแล้ว ก็รู้สึกว่าว้าวนะ ตอนนั้นผมแบบว่า เฮ้ย นี่มัน Nimbus หรือเปล่าวะนะตอนนั้นชอบมากแต่ยังไม่ได้ลองสักทีนะ จนวันนี้ข้ามขั้นมาเลย มาเป็น PG7 Ultra นะครับ ซึ่งยังไม่ขายด้วยในไทยนะครับ ราคาเท่าไหร่วะเนี่ย ถ้าดูที่กล่องนะ ถ้าดูที่กล่องเขาเขียนไว้ว่า 599 หยวน 599 หยวนก็ตีว่า 5 บาทเนาะหยวนละ 5 บาทก็ประมาณ 600 หยวน 3,000 ประมาณ 3,000 ก็เรียกได้ว่าประมาณเท่าตัวเนาะราคาเรียกได้ว่าราคาตั้งขายก่อนละกันเนาะประมาณสัก 3,000 ที่จีนเนาะแต่ว่าไม่รู้จะเข้าช็อปไทยเมื่อไหร่นะก็รอติดตามดูแล้วกันอ่ะเกริ่นไว้เยอะเหลือเกินอ่ะดูหน้าตาก่อนพอดีผมยังไม่มี PG7 ตัวเริ่มต้นนะก็เลยแบบไม่มีเปรียบเทียบนะแต่ว่าผมยังดูรีวิวท่านอื่นรวมไปถึงได้ไปลองสวมที่ช็อปแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกได้เลยว่ามันมีความหนากว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ วัสดุดูดีเลยอันดับแรกเราพูดก่อนเนาะวัสดุดีมากต้องบอกก่อนเลยยิ่งเมื่อเทียบกับราคาราคาไม่รู้ว่าเข้าไทยเท่าไหร่นะแต่ว่าราคาที่จีน 3,000 ก็ถูกแล้วอะ วัสดุดูดีเลยเริ่มจาก upper เนาะ upper มันจะดูแบบ เป็น engineer mesh แหละเป็น mesh เนาะเป็นผ้าตะข่าย2ชั้นเนาะมีชั้นล่างเนี่ยมันจะออกเป็นแนวเหมือนมีเป็นฟองน้ำบางๆนะครับแล้วก็ชั้นบนห่อหุ้มด้วยตะข่ายมีรูระบายอากาศล้อมรอบเลยแต่ว่าวัสดุดีมากวัสดุคล้ายๆแบบพวก New Balance 1080 เลยอ่ะวัสดุดูดีเลยนะครับแล้วก็ ตัวเชือก ก็จะเป็นเชือกแบบปกติเลยเชือกปกติเลยมีรูร้อย runner loop ให้ด้วยนะรูมาค่อนข้างลึกเลยนะครับลิ้นรองเท้า เป็นแบบ gusset tongue นะครับก็คือมีตัวแผ่นยึดกับตัวรองเท้าด้วยนะครับตัวลิ้นรองเท้าบุฟองน้ำประมาณหนึ่งไม่หนานะปกติ Max Cushioning จะบุฟองน้ำมาหนาๆนุ่มๆเลยนวมๆเลยนะครับแต่นี่บุมากำลังดีเลยผมว่าบุมาได้แบบทำให้น่าจะรู้สึกไม่อึดอัดนะเดี๋ยวมี on feet ให้ดูแล้วเลยเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ของแบรนด์ Anta อยู่นะครับแล้วก็ ตรงบริเวณเนี่ย แถวตัวโฟม midsole เนี่ยจะเขียนไว้ชัดเจนครับ PG7 Ultra นะครับ ULTRA Anta Running อยู่ตรงด้านหลังแต่ว่าตรงด้านหลังเนี่ยไม่มี pull tab เนาะแล้วก็วัสดุมันจะเป็นเหมือนสักหลาดอ่ะก็อาจจะต้องสกปรกถ้าใช้งานนะผมว่าอาจจะเปื้อนง่ายนิดนึงตรงนี้นั่นเองเนาะรอบๆบริเวณ heel counter ขึ้นเป็นโครงแข็งเลยนะครับใน heel collar ก็จะบุฟองน้ำมาประมาณหนึ่งเช่นเดียวกันด้านข้างเนี่ยจะประมาณหนึ่งเนาะแต่ว่าด้านส้นเนี่ยครับด้านส้นเนี่ยจะบุเป็นแบบฟองน้ำนูนๆหนาๆเลยนะครับก็ตรงนี้น่าจะล็อกกระชับได้ดีนะครับแล้วก็ support ตัวข้อเท้าแล้วก็เอ็นร้อยหวายเราได้ดีด้วยนั่นเองเนาะสวย ดูสวย อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นนะครับว่ามันมี 3 รุ่นนะครับก็คือ PG7 ที่เราเห็นกันเยอะๆนะครับที่ซื้อแล้วก็นิยมกันนะตอนนี้นะแล้วก็มี PG7 Plus นะครับแล้วก็รุ่นนี้ PG7 Ultra นะครับซึ่ง Upper จะต่างกันเนาะผมอย่างที่บอกว่ามันตัว Plus ก็ยังไม่เข้ามานะครับมันจะมีชื่อของเขาแหละตัว PG7 เริ่มต้นก็เป็น mesh ปกตินะครับตัว Plus จะใช้ชื่อว่า A Web A web เนาะ web แบบพวกใยแมงมุมอย่างเงี้ยเว็บแบบตะข่ายใยแมงมุมเนาะส่วนตัวนี้นะครับ upper เขาจะมีชื่อว่า AT Fiber นะครับ AT ก็น่าจะย่อมาจาก Anta นั่นแหละ แต่ว่ามันก็มีความแตกต่างนะสำหรับเจ้าตัว upper นะ ดูแล้วกว้างนะ อันนี้คือเป็นรุ่นธรรมดาไม่ได้มี 2 ECE นะครับ แต่ว่าหน้าเท้าดูกว้างแหละ เดี๋ยวผมไปลองให้ดู ถัดมาที่ midsole midsole ต้องบอกกันเลยว่าสเปคผมยังไม่ได้มีรายละเอียดมากนะครับ midsole ก็จะเป็นโฟมที่มีความนุ่มแหละ บีบให้ดูไหม เนี่ยดูดิ นุ่มเลยอ่ะ เออ นุ่มมากนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นงอตัวได้ดีนะครับ ไม่ยากไปงอเยอะนะ ไม่ใช่ของเรานะ <laughs> โอเค แล้วก็ดูตัวรองเท้าเนี่ยจะค่อนข้างมีความหนานะ แล้วก็หนากว่าตัวปกติ PG7 Travel อะไรนั่นแหละแล้วก็ ตรงส้นเนี่ยไม่มีสเปค <laughs> ดูแล้วจะได้อะไรวะ ไม่มีสเปคนะ แต่แค่คิดว่าความสูงไม่น่าจะต่ำกว่า 40 นะ เท่าที่ดูเผลอๆสูงกว่าด้วยนะครับ ไม่มีที่วัดด้วยอ่ะเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นโฟมที่มีความนุ่ม นุ่มเลยอ่ะ ผมว่ามันเป็นโฟม PEBA ด้วยมั้งเนี่ย หรือเปล่าวะ เออ เพราะมันนุ่มจัดอ่ะ นุ่มนุ่มแบบไม่ใช่โฟม EVA แน่ๆ อาจจะแบบฉีดไนโตรเจนเข้าด้วยเข้าไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะยังไม่มีสเปคเนาะ แต่ดีไซน์สวย เออ ประมาณนี้เลยนะครับ น้ำหนักชั่งให้ดูนิดนึง คู่นี้ 9 US นะ 9 US 27เซนติเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ 248 กรัม บ้าไปแล้ว นี่คือรองเท้าที่แบบ เป็นรุ่นเรียกได้ว่า Max Cushioning top top เลยนะ หรือว่า line up เขาจะเอาไว้เป็น Daily Trainer ไม่รู้อะแต่ว่ามันนุ่มมากตอนได้มาผมลองใส่แล้ว เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังอีกทีเนาะแต่ว่าหนักแค่ 248 กรัม ไม่ถึง 250 กรัมในไซส์มาตรฐาน เบาจริง เออ น่าสนใจ น่าสนใจนะครับ พื้นยางดีไซน์หน้าตาเป็นอย่างนี้ พื้นยางเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมลวดลายสวยนะ ยางเนี่ยจับดูมีความหนึบ แล้วก็ผมค่อนข้างมั่นใจว่ายางของ Anta เนี่ยได้ทั้งเรื่องความทนแล้วก็ความหนึบแน่นอนนะครับ ให้มาเต็มเลยเนาะแล้วก็จะมีแบบ ลวดลายนิดหน่อยที่แบบไม่ได้แปะนะ ไม่ได้แบบแปะหน้าแปะท้ายปกตินะ มีการแบบซิกแซก ดูดิ อย่างสวยอ่ะแล้วก็ยางก็มีความหนาด้วยนะครับ เพราะนั้นในเรื่องการก่อถนนรวมไปถึงความทนทาน ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปลอง on feet สวมใส่เล่าถึง feeling นะครับ แล้วก็ sizing ต่างๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างกับเจ้าตัว Anta PG7 Ultra คู่นี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทดลองสวมใส่เจ้า Anta PG7 Ultra เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเรื่องไซส์ก่อนไหม เรื่องไซส์คู่นี้เป็นไซส์ 9 US 42.5 นะครับ 9 US 5 พอดีเลยสบายมากด้วยนะครับ ความยาวข้างหน้าก็เหลือนิ้วโป้งกดพอดีนะครับ ที่สำคัญคือ toe box มันกว้างอ่ะ ขอดูก่อนดิ มันก็ไม่ใช่ 2E นะ มันไม่ได้ระบุว่าเป็น 2E นะ แต่ toe box มันกว้างสบายมากอ่ะ กลางเท้าก็สบาย เรียกได้ว่าคนหน้าเท้ากว้างผมว่าใส่ตรงไซส์ยังได้สบายๆเลยนะครับ เพราะ toe box กว้างมากนะครับ เอาเรื่องไซส์แค่นี้ก่อนได้ไหมเพราะอยากพูดถึง feeling foam แล้วอะ feeling foam คือแบบ โห รองเท้า 3,000 เหรอเนี่ย คือเป็นรองเท้า support ที่แบบนุ่มอ่ะ คือผมว่ามันเทียบเคียงหรือว่าแบบรองเท้าแบรนด์แพงๆได้เลย อย่างใครว่าดีอย่างแบบ Nimbus 27 ที่ผมชอบมากนะครับ 1080 V13 ใช่ไหมเฮ้ย V14 V13 อะไรเนี่ย ที่แบบชอบมากนะ คู่นี้ผมว่า โอ้โห เทียบเคียงได้อะในราคาครึ่งหนึ่งอะเอาดิ ในราคาครึ่งหนึ่งนะครับ โฟมนุ่ม นุ่มแล้วแบบไม่ได้ยุบยุบยาบนะครับ feel support มากๆอ่ะ แล้วเป็น feel ที่แบบ support ลงไปเต็มเต็มแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เต็มเท้าอ่ะ เหมือนแผ่ลงไปอ่ะ feeling มันจะคล้ายๆ feel 1080 นิดนึงด้วยนะครับ แต่ว่าความนุ่มก็ใกล้เคียงนะ เออ นุ่มจริง นุ่มกำลังดี นุ่มไม่ได้แบบนุ่มจนเกินไปนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนติดนุ่มก็จริงนะครับ แต่ว่ารองเท้าที่นุ่มมากๆ จนเกินไปเนี่ย ผมว่ามันอาจจะทำให้เราแบบสูญเสียแรงแล้วก็เมื่อยขากินน่องอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยกำลังดีเลย แล้วโฟมก็จะนุ่มยุบนิดนึงนะ ก่อนที่จะแบบเด้งมีการตอบสนองได้ดีด้วยนะครับ ความกลิ้งอาจจะดูไม่เยอะนะ เออ ความกลิ้งดูไม่เยอะ แต่ว่าก็ไหลๆดี ไหลๆดี แต่ว่านุ่มสปอร์ตสปอร์ต <laughs> นุ่ม support และสบายฝ่าเท้ามากอะ่ะ เมื่อไหร่จะเอามาขายวะเนี่ย เออ นี่ สบายจริง เนาะสบายจริง แล้วก็คนเท้าแบนอาจจะนิดนึงนะ ผมว่ามันจะมีอาการรู้สึกว่า ดันดันอุ้งเท้านิดนึง นิดเดียวนะ ไม่เยอะ นิดเดียวไม่เยอะนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเท้าแบนอาจจะดันอุ้งนิดนึงนะครับ ส่วนเท้าล้มบอกเลยไม่มีปัญหา นี่มันรองเท้า support อาการเท้าล้มได้ป่าวะเพราะว่า เออ คือเท้าแบบมัน support ดีอะเท้าไม่บิดด้วยเนี่ย ดูดิ ปกติเดินเนี่ยจะรู้เลยว่าเท้าบิดนะ แต่เหมือนว่าไอ้ตรงแกนตรงข้างในเนี่ย มัน support อุ้งเท้าเราด้วยครับ เพราะฉะนั้นคนเท้าล้มแนะนำเลยนะ จะแนะนำทำไมเนี่ยยังไม่มีขายในช็อปไทย ยังไม่มีขายใน Official แอปส้มด้วยมั้ง เออ แต่ดีอะโดนแน่ๆ เข้าเมื่อไหร่โดนแน่ๆ เพราะว่าคู่นี้ยืมมานะ <laughs> คู่นี้พี่นนท์เขาให้ยืมมานะ ก็ต้องเอาไปคืนเขานะ แต่ถ้าเข้าช็อปเมื่อไหร่นี่ ผมโดนแน่ๆคู่นี้นะครับ เพราะว่าคนเท้าล้มดีเลยแหละ เท้าล้มนี่แบบ ด้วยความที่มันไม่ใช่รองเท้าที่ support เท้าล้มโดยเฉพาะนะ แต่ว่าดีไซน์มันเนี่ยมันมีเหมือนรู้สึกได้ประคองประคองนิดหนึ่งนะ และราคาแค่นี้ไม่รู้ว่าเข้าช็อปจริงๆในแอปส้มหรือว่าในช็อปไทยจะเท่าไหร่นะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปครับราคาตอนนี้มัน 599 หยวน ตีเป็นเงินไทยก็ 3,000 นะครับ เพราะนั้น ซื้อ เข้าเมื่อไหร่เชียร์เลยซื้อเลยนะครับ กับเจ้า Anta PG7 Ultra คู่นี้ชอบจริง ราคาเป็นมิตรด้วย นะ ไปสรุปท้ายคลิปสั้นๆอีกนิดนึงครับ เจ๋งว่ะ และนั่นก็เป็นความรู้สึกของการทดลองสวมใส่เจ้าตัว Anta PG7 Ultra คู่นี้นะครับ เรียกได้ว่าถ้าวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการใน Official นะครับ หรือว่าในช็อปนะครับ ใน Anta Shop เมื่อไหร่เนี่ย ผมว่าวงการรองเท้าวิ่งสาย Max Cushioning ต้องมีสะเทือนกันบ้างแหละกับคู่นี้นะครับ เพราะโอ้โห ขั้นสุดจริงๆนะครับ ทั้งมั่นคงทั้งนุ่มทั้ง สบาย หน้ากว้างอะไรแบบโอ้โห นี่คือรองเท้าที่เหมาะกับการ Recovery เหมาะกับการวิ่ง Jogging Easy Pace หรือเหมาะกับมือใหม่ที่ต้องการเริ่มต้นรองเท้าวิ่งในราคาที่ผมยังไม่รู้นะ ว่าถ้าเข้าไทยจะราคาเท่าไหร่ แต่ก็คิดว่าน่าจะอยู่สักประมาณ 3,000 นะ คู่นี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ กับ Anta PG7 Ultra คู่นี้นะครับ ก็ รอติดตามดูแล้วกันครับว่าจะเข้ามาจำหน่ายอย่างเป็นทางการใน Official หรือตัว Shop Anta เมื่อไหร่นะครับสำหรับคู่นี้นั่นเองนะ โอเค คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วย แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่อาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ